สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ อันนี้คือข้าวสวยที่เป็นข้าว ช่วงที่เราซื้อข้าวบางครั้งเราซื้อข้าวสุกมานะคะ หรือข้าวเปล่านะ ทีนี้บางเจ้าเนี่ยถ้าเราเลือกไม่ดี ซื้อมาวันเดียวเสียเลยค่ะ เนี่ยข้าวนี้เสียเลย ดังนั้นต่อไปนี้ยายก็พยายามที่จะหุงเองดีกว่า นะวันไหนรีบเราก็ไม่ต้องปนข้าวซ้อมมือ เราก็หุงข้าวขาวอย่างเดียวก็แป๊บเดียวเองค่ะ เนี่ยเราซื้อมาเสียบ่อยครั้งที่เสียแล้วยายก็ ให้นก นะให้นกแถวบ้าน ซึ่งแถวบ้านก็ไม่ได้เลี้ยงนกหรอกแต่นกเยอะมากๆเลย นะนกเยอะมากๆเราก็มีกล้วยมี พวกมะละกอสุกอะไรให้มันแล้วทีนี้ข้าวถ้าเยอะๆเนี่ย เราก็จะทำให้มันเกิดประโยชน์กับต้นไม้ของเราค่ะเพราะว่ายายนี่ปลูกต้นไม้เยอะ แต่ในบางครั้งเราจะไม่มีเวลาที่จะหมัก ฮอร์โมนข้าวบูดหรืออะไรเงี้ย ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อะไรต่างๆซึ่ง ยายก็ไม่ค่อยได้ทำส่วนใหญ่เราก็จะใช้น้ำขี้วัวน้ำซาวข้าว พวกน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทีนี้เวลามีผลไม้ต่างๆซึ่งยายเคยปล่อยคลิปไปแล้วนะคะ เราก็ไม่มีเวลาหมักอีกเหมือนกัน เราก็จะเอาไปฝัง ตามโคนต้นไม้ของเราต่างๆ ต้นผักมะเขือเทศ โหระพา พวกมะเขือเปราะถั่วฝักยาวอะไรต่างๆเหล่านี้นะทีนี้วันนี้ยายก็ คิดจะทำปุ๋ยเร่งด่วนเหมือนเดิมค่ะ คือเราเอาข้าวที่เสียๆเนี่ยค่ะนะเราจะ หมักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงคลุกเคล้ากันแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ย ยายก็จะเอาไปฝังตามต้นไม้ของเราต่างๆนะต้นกระเจี๊ยบต้นมะม่วงอะไรมะม่วงเล็กๆนะที่เราเพิ่งปลูกเนี่ยค่ะนะส่วนใหญ่ก็เป็นต้นไม้เล็กๆนะ ที่เราจะใส่คือ เครื่องดื่มชูกำลัง นะเครื่องดื่มชูกำลัง บางครั้งยายก็จะเรียกว่ายาชูกำลังจริงแล้วมันเครื่องดื่มชูกำลังเราก็ใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะค่ะเนี่ยใส่ไปเลย นะเพิ่ม2ช้อนโต๊ะพอนะ2ช้อนโต๊ะ ผงชูรสเนี่ยค่ะผงชูรสยายก็จะซื้อไว้ครั้งละครึ่งโลเลย ก็2ช้อนโต๊ะเหมือนกันในขณะข้าวก็ประมาณเนี้ยค่ะ ข้าวก็ประมาณน่าจะครึ่งโลได้ยายซื้อมาถุงละ20 บาท นะก็6ก้อน กินไปแป๊บเดียวนิดเดียวก็คนที่บ้านบอกมันไม่ค่อยดีแล้วมันมีกลิ่น เนี่ยซื้อเขาเนี่ยบางทีเขาเอาข้าวเก่ามาให้เรา สองอย่างเลยนะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง2ช้อนโต๊ะ ผงชูรส2ช้อนโต๊ะ แล้วน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทราย ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันพูนๆนิดนึงค่ะเนี่ยค่ะ แค่นี้เอง แค่นี้เอง นะก็ถือว่าเราทำจุลินทรีย์แห้งก็แล้วกันนะแห้งใส่น้ำเล็กน้อยแล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากันเนี่ยคลุก เนี่ยเหมือนข้าวหมูเลย เหมือนคลุกข้าวให้พวกหมูพวกไก่ตอนเด็กๆยายก็จะทำ อันนี้เราก็จะให้ต้นไม้ค่ะมีความหอมเห็นไหม เนี่ยหมักไว้น้ำตาลทราย อย่างละ2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายของยายไม่ฟอกสีพูนๆหน่อยผงชูรส2ช้อนโต๊ะเครื่องดื่มชูกำลัง2ช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะเราหมักไว้ ถ้ามีเวลาก็ทิ้งไว้15นาทีก็ไปฝังดินได้เลยตรงโคนต้นไม้เล็กๆของเราเนี่ยค่ะ นะ ต้นโหระพากะเพรา แม้แต่ตะไคร้เวลาเราปลูกเนี่ยคือเราให้ปุ๋ยคือป้อนสดๆเลย แต่นี้เดี๋ยวยายจะหมักไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยว ช่วงบ่ายๆหรือมากกว่านั้นก็ได้ว่างเมื่อไหร่ก็ไป จัดการได้เลยนะแต่ว่าประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงหรือครึ่งหนึ่งอย่างน้อยนะครึ่งชั่วโมง เราก็เอาไปให้มันเข้ากันให้มันละลายแล้วเราก็จะไปฝังดิน เดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไปตอนนี้ยายหมักไว้ก่อนนะคะถือว่าเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ของเราอันนี้ยายคิดเองนะคะ มันยังไม่เคยเห็นใครทำเลย คือทำแบบของยายคือทำแบบเรา ไม่ขยันอะไม่ขยันแล้วก็ไม่มีเวลาพอ นะยิ่งร้อนๆตอนนี้ทำแค่นี้ก็พอละ นะเอาแค่นี้แล้วก็ประมาณต้นหนึ่งก็ประมาณสัก1-2ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็ลดน้ำเรื่อยๆพวกนี้มันก็จะย่อยสลายเพราะถือว่าน้ำตาลทรายก็ดีผงชูรสก็ดีแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังก็ดีแล้วก็ข้าวที่มันบูดๆนี่แหละค่ะมันก็จะเป็นจุลินทรีย์ทำให้ย่อยสลายและทำให้ดินบริเวณนั้นมีปุ๋ยให้แก่ต้นไม้เรานะคะเพิ่ม ปุ๋ยต่างๆนะประโยชน์ให้แก่ต้นไม้เรา เอาเป็นว่าหมักไว้เลยนะคะแล้วค่อยดูตอนต่อไปค่ะ เอาละค่ะตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะคะ ข้าวปุ๋ยเร่งด่วนของเราจากข้าวบูดนะข้าวเสีย เป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ ยายก็มาปรุง โดยการใส่ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีไป2ช้อนโต๊ะพูนนะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลัง 2 ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ผงชูรสอีก 2 ช้อนโต๊ะคลุกให้เข้ากัน นะหมักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง อันนี้ยายก็หมักไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าตอนนี้เพิ่งแดดร่มลมตกไม่ร้อนนะคะยายก็มาโฟกัสที่ต้น ชวนชมของเราค่ะซึ่งอยู่ริมบ้านของเราเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ออกดอกก็เริ่มออกบ้างเล็กน้อยนะยายก็จะมาให้ปุ๋ยเร่งด่วนมาป้อนข้าวให้มันหน่อย นะคะใช้แค่1ช้อนนี้พอนะต่อ1ต้น หลังจากนั้นเราก็รดน้ำ ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ข้าวที่เราหมักด้วยน้ำตาลทรายก็ดีด้วย เครื่องดื่มชูกำลังก็ดีด้วยผงชูรสก็ดีมันก็ช่วยในการย่อยสลายกับตัวแป้งข้าวเจ้าของเราที่บูดบูดเนี่ยค่ะนะ ตัวยีสต์ทำให้บูดเนี่ยค่ะนะเราก็ มันก็จะย่อยสลายแล้วมันก็จะเป็นอาหารให้อย่างดีนี่เราก็ใส่ไปนะจะเห็นว่า ต้นชวนชมของยายก็จะมีโสมไทยขึ้นและปล่อยให้มันขึ้นไปนะคะแบ่งกัน นี่เราก็กลบ เนี่ยมันทำให้ดินนิ่มด้วยนะคะถ้าเราใส่แบบนี้ เนี่ยดินมันอาจจะแข็งไปนิดนึงเนี่ยนะเราก็แค่นี้พอ นะหรือจะเอาอีกช้อนหนึ่งก็ได้อ่ะอีกช้อนหนึ่งก็ได้ฝั่งโน้นอีกช้อนหนึ่งก็ได้ มันจะได้แบ่งกันเพราะว่าบังเอิญในกระถางของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่ชวนชมมี หญ้าขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็มีโสมไทยเนี่ยโสมไทยขึ้นอ่ะไม่เป็นไรก็แบ่งอาหารให้อีก1ช้อน นี่ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ดีมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวก็รดน้ำเนี่ยรดน้ำมันก็จะกระจายเนี่ยเอาดินกลบ มันก็จะกระจายทำให้ซึมไป นะรากของชวนชมก็ดีของโสมไทยก็ดีก็จะดูดซึมนะเป็นอาหารให้มันเลยเป็นอย่างดีนะคะ ต้นนี้อีกตรงนี้ปลูกหลายต้นเราจะ ต้นละ2ช้อนแล้วกัน เพราะว่ามันมีผักอื่นโสมไทยอยู่ด้วยนะเดี๋ยวมันจะไม่พอกินอาหาร มากไปก็จุกเหมือนคนเรานี่แหละ น้อยไปก็ขาดสารอาหาร ไปให้ ป้อนข้าวให้มัน นะ ป้อนข้าวให้มันดีแน่นอนค่ะดีแน่นอน เราคิดค้นไปเรื่อยค่ะ ข้อทีเขาไปทำ ฮอร์โมน น้ำซาวข้าวฮอร์โมน ข้าวบูดอะไรเงี้ยยังได้เลยและเอาน้ำอันนั้นมาผสมน้ำรสแต่นี่เราเอาเพียวๆเลย ไม่ต้องรอนะคะไม่ต้องรอเราไม่มีเวลาที่จะรอนะบางทีเราลืมนะนึกได้ก็ทำไปเลย เนี่ยยายก็ทำพวกน้ำหมักปลาอะไรบางทีไม่ก็ได้มาใช้เลยนะ ความที่เรางานเราเยอะ อย่างที่บอกงานเกษียณ แล้วแต่เราชีวิตเรายังมีชีวานะ ก็มีชีวิตชีวาทำไป ให้มันมีรสชาติ นะไม่ใช่วันๆนั่ง ดูแต่ทีวีก็ไม่ดีนะคะข่าวสารบางครั้งเสพมากไปก็ไม่โอเค นะเสพพอที่จะรู้เท่าทัน นะ อย่างการเลือกตั้งการเมืองเราก็ดูให้รู้ แล้วก็ตัดสินใจเอง นะ ด้วยเหตุด้วยผล นี่ค่ะ เนี่ยแล้วก็เราก็รดน้ำ เนี่ยค่ะทำกันนะคะ คิดว่าทุกบ้านคงจะเจอปัญหาข้าวบูดข้าวเสีย นะ อย่างข้าวเหนียวเนี่ยไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ข้าวเหนียวถ้าเหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ นะวันดีคืนดีเราต้มข้าวต้มเนี่ยเราก็ข้าวเหนียวเนี่ยมาผสมในข้าวต้มเรามันก็จะทำให้ข้าวต้มเรานิ่มก็ได้อันนี้ยายเคยปล่อยคลิปไปแล้วและยายก็ทำประจำหรือบางทีเรามาทำข้าวเหนียวสองดังหรือมาอุ่นแล้วก็กินได้อีกนะแต่ ข้าวเจ้าเนี่ย ถ้าเราซื้อมาเสียอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะซื้อมาเสียแล้วเขาเอาข้าวเก่าอ่ะ เขาขายไม่หมดอ่ะข้าวที่เขานึ่งเป็นถ้วยๆอ่ะ เขาขายไม่หมดเวลา คือเขาก็นึ่งเรื่อยๆอ่ะพอเราไปซื้อเนี่ยคนขายเขาก็รู้อ่ะเขาก็หยิบอันเก่าให้เรา มากินไม่ทันไรเลยอ่ะแค่ยังไม่ถึงมื้อเลยอ่ะเหม็นแล้วอ่ะมีกลิ่นแล้วอ่ะ นะไม่โอเคเลยแต่มันก็มีเป็นบางร้านนะอย่างมีอยู่บางร้านเนี่ยเชื่อถือได้เลยอ่ะเขาซื่อสัตย์ เราก็จะซื้อเขานี่แหละ แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้ในตลาดร้านนี้ไม่มาขายไง เราก็ซื้อแก้ขัดไปให้แมวด้วยให้คนด้วยอ่ะ นะ แมวที่บ้านยายก็ไม่ได้แยกนะว่าแมวจะต้องกินข้าวธรรมดาก็กินข้าวหอมมะลิเหมือนกันนะคลุกกับปลาทู นะเช่นเดียวกันเนี่ย เราก็ใส่ไปค่ะ ใส่ไป ทำกันนะคะ ถือว่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ไม่มีอะไรเสียหายหรอกค่ะ เห็นไหมข้าวเราก็ไม่เหลือ นะ สมัยก่อนพวกเศษอาหารเศษพวก อะไรอะพวก ปลาทูเสียอะไรต่างๆเราไปฝังดินฝังใต้ต้นไม้มันก็ดีจริงนะ แต่วันดีคืนดีตัวตะกรวดอะนะมันก็มาคุ้ยกิน ตั้งแต่นั้นมายายก็ไม่ทำแบบนั้นอีกเลยนะแต่เราผสมอย่างนี้ไม่เป็นไรทำกันนะคะ ข้าวเย็นเหลือเสียมาทำอย่างที่ยายบอกค่ะ นะ นี่ทำเลย สูตรก็ไม่มีอะไรมากข้าวของยายก็ประมาณครึ่งโลได้เนี่ยนะแล้วก็ใส่อย่างละ2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี2ช้อนโต๊ะพูนหน่อย ชูรส2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังก็2ช้อนโต๊ะโอเคเลยหมักกันแล้วก็มาใส่เนี่ยไม่มีกลิ่นเน่าบูดเลย หอมด้วยซ้ำนะคะ หอมน้ำตาลกับ เครื่องดื่มชูกำลังทำกันนะคะเพื่อพืชผักของเราค่ะขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่องสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ